ไปพี่จะพาไปดู ไปแลให้เห็นของดีที่บ้านเรา ไปพี่จะพาไปดูเสน่ห์บ้านเราใช่แค่ภูเขาหรือทะเล ใช่เพียงก็และดิเก มีคนเท่ๆมากมายที่บ้านเรา สุขซินโดร
นี่คือรายการสุขซินโดรม ขบวนการเสาะหาหมู่บ้านที่มีอาการความสุขทุกชุมชน ชุมชนบ้านทุ่งยาวก็เช่นเดียวกัน แต่ความสุขวันนี้ของคนที่นี่ ขึ้นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังค้นหากันอยู่ กบห้วยทำไม ทำไมต้องกบห้วย
คุณเคยเห็นกบห้วยไหมครับ
เรื่องราวของกบห้วยถูกกล่าวถึงตั้งแต่น้ำหยดแรกและคราวแรกเริ่มที่คนในชุมชนบ้านทุ่งยาว อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ใช้หล่อเลี้ยงแผ่นดินนี้ พลเมืองกบห้วยในอดีตคือตัววัดดัชนีความสมบูรณ์ของป่าที่วันนี้ลดน้อยลง เหมือนระดับน้ำที่นับวันเริ่มเหือดหายและแห้งโหย
ปัญหาที่เป็นปัญหาชุมชนจริงๆก็คือชุมชนก็ขาดน้ำในการทำประปานะครับ เมื่อเป็นปัญหาพื้นฐานจริงๆเนี่ยพอเรามีโครงการมาให้ทำไฟครับคนก็ออกกันมาหมดหมู่บ้านเลยตั้งเด็กตั้งผู้ใหญ่ตั้งคนแก่ตั้งโรงเรียนตั้งเทศบาล
โครงการสร้างคนรักสิ่งแวดล้อมบ้านทุ่งยาวเชื่อว่า สร้างป่ารักคนก็ต้องอนุรักษ์กบห้วยคืนให้กับธรรมชาติเข้าไปด้วย
กบห้วยก็มีแต่มานานแล้วก็มีแต่รุ่นปู่รุ่นตายายมาแล้ว ถึงกับผมนี่ ก็รู้จัก ก็คือลักษณะกบห้วยจริงๆแล้วคือความแตกต่างของมันก็คือกับกบนากบเลี้ยงที่ว่าบ้านเราที่เลี้ยงถึงความมันก็คือมันจะแตกต่างกันมากก็คือกบห้วยมันจะมีลักษณะตัวโตกว่า ร่างก้าไรมันจะยาวกว่า สีผิวไรมันก็คือมันจะไม่มีลาย มันกบนากบเลี้ยง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสายตาของมันก็คือ ลูกตามันกับกบนาลูกตากบห้วยมันจะใหญ่กว่าเสียงรองกบห้วยกับกบนากบเตี่ยเลี้ยงตามบ้านก็คือมันจะมีแตกต่างกันมากเสียงรองกบห้วยจะเสียงน่ากลัวรุ่นใหญ่ๆมานี่ก็มัน3ตัวโลได้ปะนี้ก็คือ ได้ยากแล้ว คือรุ่นก่อนๆน่าได้ยากแล้วบางตัวจริงๆแล้วตั้งว่าใหญ่เต็มทีจะมีเขี้ยว กบห้วยจะมีเขี้ยว เราจะเหมือนเนื้ออะไรมันก็คือยิงตัวเกณฑ์จะเป็นริมเป็นเสี้ยนเลยเนื้อเป็นเหมือนเนื้อไก่เลย
อร่อยไหม
ไม่ต้องพูดถึง
วันนี้ประมาณ10 ปีแล้วนะครับไม่มีก็น้อยมากๆนะครับบอกการสร้างควายขึ้นมานะครับสามารถที่จะอนุรักษ์พันธุ์สัตว์เหล่านี้ ให้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ที่8ของเรานะครับหรือว่าที่ใจคือโครงการของสร้างคนรักสิ่งแวดล้อมที่บ้านทุ่งยาวเนี้ยมันจะมีผลสำเร็จมากนะครับ
ไปแล
คือกบ
ให้เห็น
ที่หายไปประมาณ10 ปีเนี้ย
ของดีที่บ้านเรา
มันจะเห็นตัวเล็กๆนะครับสามารถที่พิสูจน์ได้ว่ามีเพิ่มขึ้นนะครับในรอบ1
ไป
ปีเนี้ย
ด้วยเหตุนี้จะกลางวันหรือกลางคืน ทั้งเด็กผู้ใหญ่ตลอดจนผู้นำท้องถิ่น จึงร่วมพลิกวิกฤตเป็นโอกาส น้ำที่เคยเหือดแห้ง หลังร่วมกระทำฝายแล้ว น้ำก็กลับมา กบห้วยกลับมา พลิกฟื้นได้ เพราะความร่วมมือชุมชนและผู้นำจากโครงการสร้างคนรักสิ่งแวดล้อมที่บ้านทุ่งยาวอำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้จบเพียงแค่นี้ นักสืบความสุขของเรา ยังคงติดตามต่อไป
ไปพี่จะพาไปดู ไปแลให้เห็นของดีที่บ้านเรา ไปพี่จะพาไปดูเสน่ห์บ้านเราใช่แค่ภูเขาหรือทะเล ใช่เพียงก็และลิเก มีคนเท่ๆมากมายที่บ้านเรา เรื่องราวดีๆชวนไปค้นดูรอบบ้าน ทั่วถิ่นดามควานแดนงดงามแห่งนี้ หากเธอลองค้นจะเจอเรื่องราวดีๆอีกความสุขจะมี เริ่มแล้วที่บ้านเรา สุขซินโดรม